You can see the sparkle in my eye.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับลิศอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลิศก็อยู่กับลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะ คุณพิมพ์นะคะ
ค่ะ
คุณพิมพ์เป็นลูกค้าเก่าของเรานะคะ ออกรถกับเราไปแล้วหลายคันเดี๋ยววันนี้เรามาฟังคุณพิมพ์กันดีกว่าค่ะ วันนี้คุณพิมพ์แวะมา service แล้วก็เยี่ยมเยียนนะคะ งาน AMG Deal Day ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็มีโอกาสมาเป็นลูกค้าที่นี่ครั้งแรกก็เมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วค่ะก็มาซื้อซ้ำอีกคันเพราะว่า service ที่นี่ค่อนข้างชัวร์แล้วก็ดีมาก
สบายใจไหมคะ เวลาเราเข้ามาครอบคลุมยังไงบ้างคะ
สบายใจค่ะเพราะว่าเขา service ครบทุกอย่างอยู่แล้วเรื่องสีเรื่องเครื่องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือ cover ให้หมดเลยเรามีปัญหาอะไรโทรมาแบบอันนี้ทำได้ไหมทำได้ไหมเขาก็ครอบคลุมหมดเลยก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าต้องไปทำให้นู่นทีละนิดทีละหน่อยก็คือที่นี่ดูแลหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เรื่องการออกรถเกรย์ต่างๆ ก็มีข้อที่ต้องพะวงอย่างเงี้ยคุณพิมพ์พะวงยังไงบ้างไหมคะการออกรถ
ใช่ๆเพราะว่าเราซื้อรถทั้งทีอ่ะเราเอาไปขับเราก็อยากให้เรามั่นใจสบายใจไม่ต้องมาพะวงเนาะว่าแบบเอ้ยบิลใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยออกถูกต้องตามกฎหมายไหมเพราะว่ารถใน grey market เนี่ยมันก็ต้องระวังนิดนึงใช่ไหมแล้วก็ซื้อไปแล้วก็สบายใจไม่ต้องพะวง
ขับออกไป วันนี้ก็คุณพิมพ์นะคะ ก็เอารถเข้ามา service ใช่ไหมคะแล้วก็ดูรถใหม่ด้วยไหมคะวันนี้
ค่ะ เนี่ยก็มาดูดูอยู่เดี๋ยวต้องให้แนะนำด้วยค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดมีลูกค้าหรือเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่คุณพิมพ์จะแนะนำ
<laughs>
AMG หรือว่าแนะนำเรายังไงบ้างคะ
ค่ะก็แนะนำนะคะเพราะว่าที่นี่เขาก็เปิดมานานแล้วไว้ใจได้แน่นอนเขาไม่หนีไปไหน <laughs> เนาะแล้วก็การ service การดูแลเงี้ยดีมากๆเพราะว่าพิมก็มา service ที่นี่ตลอดแล้วก็มีปัญหาอะไรเขาก็จะคอยช่วยเหลือคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอยโทรไปเช็คด้วยว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างนี้อย่างเรื่องช่วงโควิดเงี้ยก็มีแบบไปส่งถึงบ้านไม่ต้องออกมาเองอะไรอย่างนี้เลยดีมาก
ค่ะวันนี้นะคะทางลิศนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทน AMG ขอบคุณคุณพิมพ์นะคะที่ไว้ใจนะคะออกรถกับเรามาแล้วแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำเรื่อยๆ
ๆค่ะ
ไว้ใจให้เราดูแลบริการต่างๆนะคะหวังว่าโอกาสหน้าจะได้ดูแลคุณพิมพ์อีก แล้วก็มารับส่งรถกันอีกนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Your love is so ample in my life. And I know this, I know.